เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด Battlegrounds นะครับผม โอเค ก็ยังเป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่เรายังเล่นในคอมอยู่ ก็เพราะว่าเฮ้ยยังเหมือนเดิมอ่ะมันไม่สามารถที่จะเปิดในมือถือได้เลยครับ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะทำไมการเล่นในคอมก็น่าจะดีอยู่แล้ว แต่ทำไมถึงยึดติดกับการเล่นในมือถืออ่าน่าจะมีหลาย ๆ คนที่พอจะเข้าใจผมเคยอธิบายไปแล้ว เพราะว่าผมอ่ะจะใช้คอมอ่ะในการ render คลิป แล้วผมก็จะเอามือถือเนี่ยเป็นตัวทำคลิป แล้วเวลาผมเอาคอมมาเป็นตัวเล่นเนี่ย การ render ผมจะทำไม่ได้ครับ เพราะว่ามัน render คลิปอ่ะมันกินสเปคค่อนข้างเยอะ ผมจะเล่นอะไรไม่ได้เลย เวลาผมทำอะนะ มันก็จะเหมือนกับ มันจะออกมาช้ากว่าปกตินิดนึงไง เวลาเราเล่นน่ะ มีไดโบกับมิวฮาวไดโบจริงๆผมก็เริ่มที่จะเบื่อเขาแล้วล่ะ แต่เกมถ้าจะเล่นมิวฮาวให้ได้ดีๆ ต้นเกมเราต้องเจอโทเค็นดีๆ มันถึงจะเล่นได้ แต่เกมนี้หรอควิลบอลมันไม่มีปีศาจเอ้ยมันมีปีศาจใช่ มันมีปีศาจแล้วมันก็มีไม่มี pirate มี beast มีควิลบอลมี dragon เไดโบผมไม่เอาแล้วอะมิวฮาวแล้วกัน ต้นเกมมีให้ผมดีๆได้สองตัวนั่นก็คืออ่าเจ้าตัวของควิลบอลที่เป็นพิษอะไอ้ที่ที่แบบขายเราได้ได้บัตร gem
What's your strategy this time, partner?
ให้ยา ไม่ค่อยดีเลยเนาะแต่ก็ยังพอมีอะไรบ้าง แต่ไม่ได้ดีที่สุด แทนที่จะได้บัตร gem สองอันอ่ะก็ได้แค่อันเดียว ไม่ <laughs> เป็นไรหรอก อย่างนี้ก็ได้
It's good to get some minions in play.
<coughs> ผมเอาเจ้านี่ครับ เวลามันตายมันจะออกมาอีกสองตัว ก็เท่ากับว่าเป็น stat สามสามแต่แบ่งแบ่งการโจมตีได้ แล้วก็เก็บบัตร gem เอาไว้ก่อน ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นอะไรจริงไหมล่ะ
Have a good battle, friend.
เราเจอยีเซล่าที่เขาการันตีเล่นมังกรอยู่แล้ว เราจะสู้ยังไงดีนะ เออตัวอย่างเงี้ยแหละที่ผมบอก
Oh, it's okay. We all hit some bumps now and then.
แต่ว่า เรามีตัวเจ้านี้ที่ดีกว่า อ่ะ เจ้านี้ต้อง เฮ้ย หรือว่าเราไม่หยิบอันนี้ เราหยิบสองตัวนี้แทน อืม เขาเล่นฟิลบอลหนึ่งตัว ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเขาต้องอัพดาว <coughs> เล่นได้หมดเลยครับ ในตรงนี้เล่นได้หมดเลย <coughs> หรือว่าเราเล่นเตรียมรวมทองแล้วเราก็เอาแมวเอาไว้จำนวนก็จะเยอะหน่อย อันนี้มันรวมทองไว้ก่อน ตาหน้าเรามีเงิน <coughs> เราจะมีเงินเพิ่มมันหน่อยนึง ใช้สี่เรามีห้าถ้าเราขายไปตัวหนึ่งเราก็จะเล่นได้ เอาแมวดีกว่านะ บัตรเจมมีไว้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้จริง ๆ หรือเปล่าในอนาคตจริงไหมล่ะครับ แต่ว่าโทเค็นพวกนี้มัน effective สูงกว่าเวลาเราเล่นมิวฮาวเวลาเราขายเราค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านิดนึง
Have a good battle, friend.
ตีตัวนี้สิ แล้วคุณจะเจ็บหนักขึ้น <laughs> มันจะออกมาอีกสองตัวไง เขาก็จะโดนเพิ่มขึ้นอีก โดยที่เขาก็จะแบบ อ่าทำไมเราต้องโดนด้วยเนี่ย อะไรอย่างงี้ ลวงไปซะ
Your minions really pulled their weight.
โอ้โหพอมัน อยากให้เราเล่นจริงๆอะ เนาะ แต่ผมทำไม่ได้ เราต้องอัพดาวอยู่แล้ว เดี๋ยวเราตามเขาไม่ทันครับ เราก็ต้องขายลูกแมวไป
You're down a minion and up a goal.
มัน มาสองตัวทำให้ผมเขวนะเนี่ย จริงๆอ่ะเรามีวิธีเล่นอีกอันหนึ่งแต่ไม่อยากทำเลยอะและอย่างที่บอกผมเอาบัตรเจมมาผมก็ไม่ได้รู้ว่าผมจะใช้จริงๆหรือเปล่า มังกรที่พัฒนาร่างก็ไม่โผล่มาด้วย ถ้ามังกรพัฒนาร่างโผล่มาผมคงจะเปลี่ยนสไตล์การเล่นในตาเนี้ย แต่ในเมื่อมันไม่มาผมไม่เสี่ยงดีกว่า ผมก็ มันเพิ่มโทเค็นมาอีกตัวหนึ่งเอาไว้ขาย ตาหน้าเราหยิบได้สามตัวอาจจะรวมทองได้สักอย่างก็ได้นะ เกมนี้ Beast ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นอะไรอ่ะ
I think you can win this thing.
ยังไม่ชัวร์โอ้โห ไอทีมแบบเนี้ยจะแพ้ทางทีมเราสุดๆเลย ทีมที่ไม่กลัวว่า เขาจะพลังโจมตีเยอะเท่าไหร่อ่ะ แต่ถ้าพลังชีวิตเขาน้อยเสร็จทีมเราแน่ๆ <laughs> อย่า เอช พี น้อย อย่า เอช พี น้อยเวลาสู้กับทีมผมอันนี้เลย ตัวลูกออกมาตรึม
You're good at this.
ควิลบอลเหรอ อืม เหมือนไม่ค่อยมี option เลยอะแล้วเวลาเล่นมิลฮาวเนี่ย เราไม่ควรที่จะกด refresh ครับ มันใช้เงินเยอะอะ แต่ถ้าเจ้านี่ก็อาจจะเป็นช่วยเติมบัตร gem ให้เราได้บ้าง แต่ผมก็ไม่อยากหยิบตัวอะไรตรงนี้เลยอะ refresh ก็ได้ ถึงแม้ว่ามันไม่ควรทำอะแต่บางทีก็เราก็ต้องทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ควรอะ <coughs> อ่า Imprisoner เหรอ มันเป็น stat ที่ดีที่สุด ถ้าจะให้พูดนะนะ แล้วมันก็มีความเป็นปีศาจด้วย มันมีความเป็นไปได้อยู่บ้างบางเรื่อง เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังแล้วกันว่าเป็นไปได้ยังไงนะ เจ้านี่เล่นมังกร น่ากลัวมากว่า stat ช่วงต้นมันจะสูง ผมใส่อย่างนี้ก่อน เพื่อให้ ตัวเรามันตายไปก่อนที่จะเรียกตัวลูกพวกนี้ออกมา จริงๆเราเอาแมวสักตัวหนึ่งไว้ข้างหน้าด้วยก็ไม่ติดอะไรนะ ตาหน้าอ๋อ <coughs> ตาหน้าเราสามารถอัพดาวขายลูกแมวแล้วก็หยิบอะไรได้ เพื่อหาตัวสามหาตัว สี่ดาว
I think you can win this thing.
<coughs> ถ้าเรารวมได้นะนี่ว่าแล้วเขาต้องเล่นทีมแบบ stat เยอะแต่ว่าเขายังคูณสองมาไม่เยอะพอ เราก็ยังมีเวลาในการขยี้เขาอยู่ ถ้าตีอย่างนี้ก็คือ perfect เลย ใช้ความสามารถได้แบบครบทุกตัวแน่ๆ <coughs> ถ้าเขาอยากลดดาวเขาต้องตีนี่ ตีอ๋อยังไงมันก็ต้องตีสองตัวอยู่ดี ยังไงเขาก็เจ็บเท่านี้แหละ ประมาณนี้แหละ
Your minions really pulled their weight.
อืม ผมควรอัพดาวครับผมควรอัพดาวเพราะว่า มิวฮาวยิ่งอัพดาวเร็วเท่าไหร่ยิ่งได้เปรียบ เพราะว่ามันใช้เงินแค่สองในการที่จะ จริงๆหยิบตัวนี้ก็ได้มันเอาไว้ขายอยู่แล้ว
Watch out! I'm bacon.
ควรอัพดาวเพราะว่ายิ่งเจอ ยิ่งอัพดาวไปเยอะเราจะเจอตัวระดับสูงๆและเราใช้เงินแค่สองในการซื้อ มีเพื่อนทักผมมาชวนเล่น โดตาแต่ยังก่อน เกมนี้ต้องมาก่อน ต้องได้ที่หนึ่งก่อนอ่าไม่งั้นผมไม่หยุดแน่ <laughs> แฟร์ไหมครับกับทุกคน โอเคเราก็อาจจะแพ้แหละ ถ้าถ้าแพ้ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเพราะว่า พลังชีวิตเรายังเต็มอยู่ เดี๋ยวตาต่อไปผมก็คงจะอัพดาวเร่งอัพดาวให้เร็วถ้าเล่นมิวฮาวอ่ะและเจออ่าคาเลกอสไวๆนะผมบอกเลยได้เปรียบแบบมากเลย จะได้เปรียบสุดๆเลยครับ
You're doing great out there.
ยิ่งเราได้ไวอ่ะทำไมมันถึงดีเอ้ยต้องตีเจ้านี่เลยนะโอ้น่าจะ snipe เจ้านี่ไปก่อน ไม่งั้นมันจะยากมากขึ้นที่จะฆ่ามัน stat มันจะสูงขึ้น คิวการตีผิดไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร ตีนี่ให้หน่อย โอเคหายไปแล้วทีเนี้ยกระเทาะไข่นี้ให้แตกให้ได้ครับ ไม่นะ โอ้โอเคโอเคเรากระเทาะไข่แตกครับเพราะว่ามันไม่มีทางหลีกเลี่ยงการตีไข่แตกกันที่ได้ <laughs> ตีไม่เป็น โอเคโอเคโอเคถ้าอย่างนี้ดีอยู่เพราะว่าเจ้าเนี้ยมันดาวเดียวแต่ไข่มันสี่ดาวมันสูงกว่ากันเยอะไง เอออย่างนี้ก็ได้ ขอบคุณครับที่ลดดาว ที่ผมจะต้องโดนไปถึงสามเลยนะ
Welcome back. How's it going out there?
โอ้เจ้าเนี่ยดีคอมโบสองตัวเนี้ยเจ้าเนี่ยมันจะเพิ่มเงินให้กับเราได้เรื่อยๆก็จริงๆก็ไม่ได้ติดอะไรที่จะหยิบนะ แต่ขออัพดาวก่อนแล้วกัน อืม เมียเราก็ต้องขายแมวนะสิตัว พร้อมรวมทองให้กับเรา แต่ว่าเพื่อ stat ในอนาคตก็ได้อยู่นะผมไม่ติด เพราะเจ้าเนี่ย มีไว้ไม่เสียหายเลยมันกินได้ไง มันกินแล้วก็บวกความเก่งและได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกแบบเนี้ย <coughs> ไหนๆเราทิ้งแมวแล้วอ่ะเราก็ขายแมวทิ้งไปเลยก็ได้แล้วก็เอามังกรก็ได้มาติดบอร์ดไว้ ก็เก่งขึ้นหน่อย ถึงแม้ว่าจำนวนในบอร์ดจะหายไปบ้างแต่เราก็มี space ที่จะเล่นเพิ่มขึ้น อ่าอยากใส่ให้กับเจ้า Bronze Warden แทนแล้วนะเนี่ย อ่ะนายขึ้นมาอยู่หน้าก่อนเก่งสุด ให้ Bronze Warden ก็ได้ เพราะตัวนี้ยิ่งเก่งยิ่งดี ยิ่งเก่งยิ่งดีทีนี้เรามีแปดแปดเรามีเจ้านี่อยู่ตอนหน้าเราอัพดาวอีกต้อง ต้องไม่หยุดกับการอัพดาวครับ
You're doing great out there.
คู่ต่อสู้จะได้ตีก่อนเนาะสองตัวนี้ก็ยังอยู่เนาะ อ่ะฮะ <laughs> เขาตีโอ้ยเสียดาย ผมแบบเสียดายกับเขามากถ้ามันมาตีหนึ่งหนึ่งนี่จะดีมากโอ้โห สั่งได้ นายต้องตีนี่ เราสั่งไม่ได้ละ <laughs> ถ้าสั่งได้ทุกตัวก็เกินไปจริงไหม อือหือ อือหือเขาตีดีอันนี้ก็ต้องยอมรับเลยแต่ว่าเขาไม่มีทางรอดเพราะว่าเจ้าเนี่ยมันเกิดใหม่ได้และเกิดใหม่มีดีไวชิลอีกรอบด้วยชนะยาก โอเค
Your minions really pulled their weight.
อัพ ดาวไปอีก เราต้องไม่กลัวในเรื่องการอัพดาวครับ เรากำลังจะเจอมังกรด้วยโอ้โหเจ้ามังกรที่ต้นเกมเนี่ยเขาเติม combo buff ไว้พร้อมแล้วอะแล้วเขาค้างตัวเองไปที่สามดาวน่าออกสี่ดาวแล้ว ปกติอะถ้าถ้าเห็นเขาค้างตัวเองไปที่สามดาวอะนั่นคือว่าเขากำลังเตรียมพร้อม เขากำลังเตรียมพร้อมที่จะ หาหาเจ้ามังกรล้ำค่ากับทาเรโกซ่า combo นั้นผมชอบมากเลยจริงๆเป็น combo ที่เก่งมาก ก็หวังว่าเราจะไม่เจอคู่ต่อสู้ที่ใช้ combo นั้นแล้วกันนะ <coughs> ใช่ คอไม่ดีเลย ตาหน้าเดี๋ยวดูว่าเราจะเจอคู่นี้ไหมถ้าผมเจอผมจะรวมทองมาเลยแล้วก็การันตีหาหกดาวตัวหนึ่งแต่ถ้าไม่เจอผมอาจจะอัพดาวก็ได้นะหรือถ้ามันมีตัวอะไรน่าสนใจผมอาจจะหยิบ มาเลยแล้วค่อยไปอัพดาวอีกสองตาค่อยไปอัพก็ได้ ยอมยอมช้าไปนิดนึง แต่ว่าถ้าเราอัพเป็นหกดาวเลยมันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะเจอตัวหกดาวหรือว่าตัวที่เราต้องการอยู่ดีจริงไหมล่ะครับ แต่ประหนึ่งบวกกับ เอช พี ที่เราเรามันเยอะอยู่ไม่ไม่ไม่ต้องหลังจากตานี้ก่อนเพราะเจ้าเนี่ยตบคนอื่นมาค่อนข้างแรง ผมอาจจะอัพดาวก็ได้ถ้ายังไม่มีใครตายนะและพลังชีวิตผมอ่ายังมากกว่าสิบห้าผมอาจจะอัพดาวเสี่ยงๆไป
You're doing great out there.
โอ้เขาพ่นไม่ดีอ่าเขาพ่นดี <laughs> ไม่น่าไปพูดเลยนะพอพูดทีแล้วพ่นดีเลย แต่แล้วเขามีตัวนี้ด้วยเขาตัด ดี วาย Shield เราได้ เศร้าเลยครับ โอเค อย่างน้อยก็ต้องลดดาวคือขยี้เจ้าตัวสี่ดาวตัวนี้ให้ได้จะดีแต่ไม่มีทางแล้วล่ะ ไม่มีทางแล้วยากแล้ว โอ้โหตัด ดี วาย Shield ได้สวยต้องชมเขาเลยเนี่ย โดนเท่าไหร่สอง สี่ หก ห้า สี่ สิบสามก็ยังไม่ถึงสิบห้าผมยินดีที่จะอัพดาวนะผมว่าผมแพ้มาผมน่าจะเจออันดับล่างๆหน่อยไม่เจอที่หนึ่งเลยครับ
How's it going out there?
มาคลอเหรออืมไม่ใช่ option ที่ดีเท่าไหร่คู่ต่อสู้เล่น mech ไม่ใช่ option ที่ดีเลยบอร์ดที่เราเห็นนะเนี่ยไม่ดี แต่ถ้าอัพดาวมันจะเสี่ยงไปไหมอะ อัพไปเถอะ มั่นมั่นหน่อย มั่นใจในตัวเองหน่อย มั่นใจในทีม มั่นใจในสปิริต แล้วดูหกดาวที่มันจะโผล่มา มันจะต้องยอดเยี่ยม กระเทียม ไม่รีบก็ดองอ่ะ สักอันหนึ่งอ่ะ จะกระเทียมรีบหรือกระเทียมดองก็ได้ ขอให้มันดีๆ <laughs> เดี๋ยวดูนะทุกคน เรา bet ทุกอย่างไปกับการอัพ tier หก แล้วเรากำลังจะโดนกระแทกมาอีก เจ้านี่ทำ damage ประมาณเก้า ก็น่าจะ น่าจะแบบต่ำสิบห้าแล้วอะ แต่ว่าเจ้านี่ก็น่า น่าจะตายแล้วแหละ เพราะฉะนั้น มันก็ไม่ปลอดภัยอยู่แล้วอะหลังจากตาเนี้ยนะ ผมเชื่อว่า เฮ้ย ไม่ มันอัพ มันอัพรวมมาได้ มันอาจจะเจอห้าดาวดีๆก็ได้ ยังไม่รู้ ยังไม่รู้อะไรทั้งนั้น ต้องรอดูตาต่อไป แต่ตาเนี้ยผมยอมรับความพ่ายแพ้มาแล้ว บางที Hearthstone น่ะเราต้อง battleground เนี้ย เราต้องแพ้บ้าง เพื่อ something bet bet มันไป bet bet หรือว่าลองลองลุ้นลองเสี่ยงดู มันอาจจะได้ผลตอบรับที่ ดี
I think you can win this thing.
มากกว่าที่ เราจะคิดเอาไว้ก็ได้นะ เขามีมาคอร่วมกับ อ๋อ เขามีมาคอ buff แล้วก็มีเจ้าเนี่ย เจ้าเนี่ยจะเป็นตัวร้ายกาจสำหรับทีมเขาเลย เพราะมันยิงไม่สนใจสื่อไงล่ะ อ่ะ เราลดดาวได้ละ เราขอลดดาวตัวนี้ได้อีกทีหนึ่งผมก็โอเคละ ยังลดไม่ได้ เสียดายจัง เจ้านี่ เอช พี เยอะสุด โอเค โอ้ย ไม่เป็นไร เราลดหนึ่ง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 พวกนี้ไปก็ได้ มีโอกาสอีกทีหนึ่งนะ เราต้องตีสองสองตัวนี้ให้ได้ ไม่ เมียจะลดได้อีกสองไง ของเขาเท่าไหร่ เจ็ด สิบเอ็ด ป๊อก ตัวนี้น่าจะตาย ไม่ตาย โอ้ย มันชนะดอก
I've got some fresh recruits for you.
อืมเขาชนะ โอ้ย ไม่เจอตัวอะไรดีๆเลยอะอย่างนี้เริ่มแย่ละ เพราะเราต้องกด refresh ด้วยตัวเราเอง ไม่อยากทำเลย หยิบเผื่อไว้ก่อนไหมล่ะ ทอเรโกซ่า มาเกดอน มาเกดอนก็ดีนะ ผมมีปีศาจ ผมมีมังกร ผมมีเนี่ย เดี๋ยวเติม beast เข้ามาอีกตัวหนึ่งก็น่าจะสวยอยู่ เราเติม beast เข้าไป ขายปีศาจไปตัวหนึ่ง ผมดูก่อนว่ามาเกดอนตัวนี้มันมันดีเปล่า มันครบทุกเผ่าเลยนะ อ้ายไม่มีพิษ นี่แหละเป็นอะไรที่เศร้า ถ้าไม่มีพิษ ทาเรโกซ่ามันโตไม่ได้อะ refresh ดู อืม ไม่ดีเลยอะ ไม่ดีสุดๆเลย แผนการที่เราวาดฝันเอาไว้ก็คือตอนนี้ จืดสนิท จืดมาก แต่ก็ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะ แต่เจ้าเนี่ยผมผมเศร้ากับไมเกดอนตัวนี้มากๆ ไม่มีพิษ แต่อย่างน้อยก็ยังมี ดี วาย Shield อืมผมขายเจ้านี่ละ ผมเอา เจ้านี่มาแทน
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
เราใช้ความสามารถในการเรียกพวกของพวกมันเนี่ยแหละ อ่า buff ให้กับ มาเกดอนก็ได้ น่าอยู่กับเรานานที่สุดแทนละ เจ้านี่ เอช พี เยอะก็จริง แต่ถ้ามันโดนตบอย่างนี้แล้วก็มันไม่ไหวแน่ๆ
Have a good battle, friend.
อย่าเพิ่ง มาตีเจ้า หุ่นยนต์ตัวนี้ของผมก็พอละ เออดีแฮะ เอาตัวนี้ขึ้นก่อน อืม อ่า มันตีมังกร เอ้ย มันตีเมคของผมตัวนั้นไปแล้ว บอกว่าอย่าเพิ่งตีก่อน ดันตีทันทีด้วย และเจ้านี่มีบารอนละ น่ากลัว ก็ โดยรวมอะดาวของเขาอะไม่เจ็บ นี่ก็หนึ่งดาว นี่ก็หนึ่งดาว ฆ่าบารอนให้ได้ก็ถือว่าโอเคละ ฆ่าบารอนให้ได้ ไม่นะ ไม่เป็นไร เรายังมีเป้าหมาย ให้ลุ้นกับไอ้เจ้าบารอนตัวนี้อยู่ โอเค โอเค บารอนตายแล้ว มันหนึ่งหนึ่งเองไง เฉยมากเลย ของเขาสี่ก็แค่ห้า ห้า damage ยังไม่แพ้ครับ โอเค เดี๋ยวดูสิถ้าเจอศพก็ยังดีหน่อยอะ เหมือนได้แบบพักหายใจบ้าง ก็ดี ได้รวมทองสักที <laughs> รอมาตั้งนาน กำลังรออยู่เลยว่าเมื่อไหร่จะได้นะ มาเกดอนอีกแล้วเหรอ มันก็ได้อะ ผมดูการ adapt ของเขาเลยแล้วกัน นี่คือ adapt เต็มที่เลยเนี่ย ทุกทุกเผ่าอยู่ในบอร์ดนะเนี่ย แล้วมาเกดอนเป็นอีกเผ่าสุดท้ายที่ไม่มีจริงด้วย อ่าทำไมพิษมันไปไหนอ่ะ ไม่มีพิษเลยครับ โอ้เศร้ามาก เฮ้ย นายยังพอเติมบอร์ด เติมความแข็งแกร่งให้บอร์ดได้อยู่ มันจะกินไง ให้มันกินพวกนี้ไป เออ สี่ตัว สี่ตัว แต่บอร์ดนี้มันก็ดีอ่ะ เหมาะที่จะกินอยู่ดีอ่ะ เพราะผม refresh ได้ไง แต่ไม่เป็นไร โยนไปเถอะ ค่อยๆโตแล้วกันนะเพื่อน มาเกดอนที่ไม่มีประโยชน์เลยครับ แต่ผมหยิบเจ้านี่มา เพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีตัวที่เป็น Divine Shield จริงไหมล่ะ มันก็มีมันทำ combo Divine Shield ได้นิดนึง แต่บอร์ดต้องต้อง perfect กว่านี้ นิดนึงเหมือนกัน นิดเดียว นะไป มาเกดอนสองตัวที่ผมรู้สึกเศร้ากับมันเนี่ย มันอาจจะมันอาจจะทำให้ทีมเราชนะก็ได้ แต่ผมอะยินดีที่จะเก็บเจ้านี่ไว้นะ เพราะมันยังมีตัว ลูกอยู่ในพวกมันอยู่
Don't tell the others.
มาเกดอนพวกนี้มันมีตัวลูกอยู่ นั่นหมายความว่า พอมันมีตัวลูกอยู่เนี่ย มันสามารถที่ใช้ความสามารถของเจ้านี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นหน่อยนึง ไม่ตีไม่ดีเลย <laughs> เราไม่ควรที่จะไปตีมันก่อน แต่อย่างนี้ก็โอเคละ มันไม่น่าจะทำอะไรเราได้ละ แต่ว่านี่ก็ยิงไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวผมก็ต้องทิ้งเขาเหมือนกัน รอดูไปก่อน รอดูไปก่อน อือหือ
Your minions really pulled their weight.
lightfang เหรอ เฮ้ย lightfang แอบได้อยู่นะ มีคนถามผมว่าไลฟ์ทีม lightfang เล่นยังไงอยู่ ทำไม lightfang ตานี้เล่นได้ เพราะว่าตัวที่ผมมีอ่ะมันมันเป็นมันเป็นอาร์มาเกดดอนด้วยแหละ เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าไม่งั้นนะ mech ตัวนี้ผมต้องขาย ถ้าผมเจอ mech ดีๆตัวนั้นนะ ผมบอกเลยว่าตัวนั้นผมใช้คำนั้นมาแล้วด้วย อุ้ยเจ้านี่ก็จะสามารถ buff ได้เหมือนกัน โอ้ อย่างนี้น่าสน เราก็เจออีกตัวหนึ่งด้วย แมคคาเรล แมคคาเรลมันน่ารักนะ อย่าไป อย่าไปโกรธเขา ผมเอาแมคคาเรลกับเจ้านี่มา
A good tactical choice.
แต่ทีเนี้ยผมจะเล่นยังไง <laughs> ผมทิ้งเจ้านี่แหละเนี่ย แต่ lightfang lightfang มันก็ยังไม่ดีพอสำหรับทีมนี้เหมือนกันนะ เพราะเราสามารถเติบโตได้เรื่อยๆจากการมีเจ้ากรีซบอทครับ เพราะว่าถ้าใครก็ตามที่เสีย ดี วาย Shield อ่ะ ผมจะได้รับ ดี วาย Shield มาที่แมคคาเรลไง แล้วเจ้าเนี่ยมันยังมันยังกินเพื่อ buff stat ให้กับมาเกดอนผมได้อยู่ แต่ถ้าเราไม่เล่น lightfang ผมก็ combo มันก็จะหายไปหน่อยอะหรือว่าเราเล่นแบบนี้กับแบบนี้ดีไหม เล่นแบบนี้ก็ได้ อย่างน้อยก็ให้ ดี วาย Shield พวกนี้มันได้ buff บ้าง แล้วก็เอาเจ้า lightfang มา buff ให้กับทุกคน แมคคาเรลอมไว้ก่อน มันยังต้องการอีกตัวหนึ่ง แล้วผมรู้เลยผมจะเล่นยังไง ถ้าผมได้อีกตัวหนึ่งอะผมรู้ด้วยจะขายอะไร เออ lightfang อาจจะหายไปก็ได้
You are not out of this yet.
เขาได้เปรียบที่มาเกดอนเขามีพิษเท่านั้นแหละ ผมไม่มี โอ้แล้วมันตีตัวเด็ดผมไปแล้ว ตัว buff ผม เสียดาย เราแพ้ไม่ได้ด้วยสิ ถ้าเราแพ้ก็คือจบเลยอะแต่ก็ดูจาก stat แล้วเขาน่าไอตัวเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเจ้า Ghost Coiler เนี่ยมันให้ตัวอะไรออกมา Gas Coiler ไม่ใช่ Ghost Coiler โอเคไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราไม่ฆ่าเจ้านี้ให้ได้นะ มันก็จะยิงปิ้วๆไปเรื่อยๆ มันจะตอดเราไปเรื่อยๆ แต่เราตัดพิษไปละ ต้องฆ่าเจ้านี้จริงๆนะ ไม่ เพราะนี่มันออกลูกมาอย่างไง เสียดายอ่ะ มันยิงเราจนเละเลยครับ โอเคมันตายละ มี mech ออกมาอีกสามตัว แต่ว่าถึงแม้ว่ามาเกดอนผมจะตาย แต่มันก็ออกมาอีกอยู่ดี นี่ไงนี่ไงเห็นไหมโอเค จบครับ ต่อให้มันยิงเต็มที่เลยตาเมื่อกี้ เราก็ยังเอาชนะมาได้อยู่ เสียดายที่เราไม่ได้เพิ่ม stat จากเจ้า Greasebot ที่เพิ่ม Divine Shield เนี่ย เราไม่ได้ทำในจุดนั้น ก็ไม่เป็นไร อืมโอ้โห Mistrack มันเคยหายไปที่ผมบอกอ่ะ มันเคยหายไปช่วงนึง แล้วมันก็กลับมาใหม่ ผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหายไปไหน หายไปทำไม ตัวนี้ไม่เอาแล้วแหละ โอ้ยผมไม่เจอตัวนั้นจริงๆอ่ะนะอืม ผมไม่เจอจริงๆแหละ <laughs> แต่ยังได้อีกทีนึงนะ อ่า ไม่มาจริงๆ ไม่มาจริงๆ เศร้าจริงๆ ผมคงบอร์ดเอ้ย คงบอร์ดไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วผมแบบไม่ได้ตัวที่แบบใส่คืนชีพให้กับแม็กซ์นาด้วย ถ้าใส่คืนชีพให้แม็กซ์นาได้เนี่ย ทีมผมมันก็จะมีความดูดีเพิ่มขึ้น อ่า แล้วผมแบบโชคดีตรงที่ว่าผมได้ Lightfang ตอนที่ผมมีอย่างละเผ่าอยู่ในบอร์ด buff เต็มที่ buff ทุกคน buff ตัวละสองสอง เอามาเกดอนสองตัวนี้มันคนละเผ่า มันก็ buff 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 แปลกใจมีปีศาจด้วย แล้วปีศาจก็จะ buff อีกกิน เลือกที่จะกิน เลือกได้เลย ตัวที่ผมหาอยู่นะ ผม spoil เลยก็ได้ ผมกำลังหาหุ่นยนต์ที่ใส่แล้วให้ Divine Shield อ่ะ ผมจะใส่ให้กับกริสบอลให้ Holy Mackerel ตัวหนึ่ง แล้วผมจะต้องทิ้งไปสองตัว ผมอาจจะทิ้งอ่า Lightfang กับปีศาจตัวนี้ไป แล้วก็เล่นแมคคาเรลรวมร่างแมคคาเรลแล้วก็เล่นแมคคาเรลอีกตัวหนึ่ง บอร์ดผมอ่ะมันจะแข็งแกร่งมากเลย ปัน หนึ่งเกือบจะอมตะได้เลยนะ
Keep up the momentum.
ถ้าถ้าตีดีๆอ่ะจะอมตะได้เลยทีเดียว คู่ต่อสู้ attack เยอะแต่มี Divine Shield ด้วย นี่เขาตีพิษตายไปเองละคานายอีกทีหนึ่งเปล่า ไม่ใช่นะ เราโชคดีอะตรงที่ว่า โอ้โห เขาแบบเขาตัดไปก่อนอะนี่คือดีสำหรับเขานะ ถ้าเขาตัดเราไปก่อนอะ ดีเลยกระแทกมันตายไปไม่เป็นไรเราชนะ เพราะว่าเรายังมีมาเกดอนตัวนี้ ที่เขาตายเขาก็จะออกลูกมาอีกเปิบภาพเดิมๆเลยครับ แล้วเจ้านี่รอดเหมือนเดิมด้วย เพิ่มเติมคือมีต้นไม้เพิ่มอีกหนึ่งตัว <laughs> โอเค ก็ประหนึ่งอยู่เฉยๆเหมือนกันนะ อยู่เฉยๆมันก็ buff อยู่เฉยๆมันก็ buff แต่ว่าเราอยากทำให้มันดีกว่านี้ไง
Really pulled their weight.
จริงๆเจ้านี่ช่วยไหมก็ช่วยอ่ะเฮ้ยแต่มัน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 จะสุ่มเผ่า ใช่ มันจะสุ่มเผ่าเพราะผมมีอย่างละเผ่า ที่ไม่เหมือนกัน
Better hire a recruit while you can.
ไม่ดีเท่าไหร่ เอ้ยผมหามันไม่เจอ แล้วที่ผมบอกอ่ะเจ้าเนี่ยมันอ่าเจ้าเจ้าหนวดเขาขาวตัวเนี้ย มันจะเสียเปรียบตรงที่ว่าการ refresh มันใช้เงินเยอะ มันหยิบอะใช้สองก็จริง แต่ refresh มันใช้เงินเยอะ ถ้าเราไม่เจอตัวที่เราต้องการอะ มันจะหายนะเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดไง อืม คือตอนนี้ผมแบบอยากได้แบบ ที่เรียกว่าอะไรนะ ตัวใส่คืนชีพ อ่า แล้วก็ตัวมอบ Divine Shield ถอนของเมกอะเอออยากได้อยากได้ประมาณเนี้ย แต่ถ้าไม่ได้ก็เศร้า แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ใช้อาร์มาเกดอนกับ lightfang กับไอ้นี่กินกินกิน ขอให้มันกิน stat ดีๆแล้วกันฮะหกหกอย่างเงี้ยหกหกหกห้าห้าห้าเนี้ยสามตัวเนี้ยน่ากินมาก อย่าไปกินสองสองสามสามสองสองมันแบบ มันไม่คุ้ม stat เออ มันไม่คุ้ม stat ถ้ามันจะกินก็กินดีๆไปเลยอ่าใช้ชีวิตดีๆ กินอยู่ดีทำอย่างนั้นน่าจะดีกว่านะ จริงไหม <laughs> โอเค โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ lightfang ยังมีประโยชน์อยู่ ผมก็ยังนั่นเอาไว้อยู่ แต่ถ้าไม่มีเมื่อไหร่นะ ไปแล้ว
Keep up the momentum, friend.
มันกินดีอยู่ มันกินดีสองในสามผมว่าโอเค เจ้านี่เป็นสายยิงปิ้วๆเหมือนกัน โอ้โห ใส่ เอช พี ให้ซะเยอะเลย เจ้านี่มันจะตายไหมเนี่ย อ่ามันยิง มันยิงทีละนิด อ่า มันยิงทีละนิดนิด มันยิงทีละเบาๆ เราต้องฆ่าเจ้านี่ให้ได้ครับ ไม่งั้นปีศาจมันพลังโจมตีจะสูง โอ้ย ผมเห็นมันหันหัวไปนึกว่าจะใช่ ไม่ใช่นะ นะ มันตีแรงมาใส่ตัวนี้ผมก็โอเคหน่อย โอเค มันยังไม่ ไม่ เราต้องฆ่าสองตัวนี้ก่อนสิ เฮ้ย โอเคละ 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 ดูจาก stat แล้ว เขายิงยังไงเขาก็ฆ่ามาเกดอนผมไม่ได้ครับ มาเกดอนหกดาว ตัวผมอีกหกดาว สิบสอง ตายอีกหนึ่งคน ไม่ต้องทำอะไรเลยเกมนี้ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวก็ชนะเอง <laughs> มัน buff มัน buff เรื่อยๆเองนะ จากอามาเกดอนนะ มาเกดอนกับ lightfang อะช่วยผมอยู่
Your minions really pulled their weight.
ตอนนี้ ไม่เจอหนึ่ง ไม่เจอสอง ผมเริ่มเศร้าแล้วนะ ไม่เจอสามได้ครั้งหนึ่ง ไม่เจอสี่ได้อีกครั้งหนึ่ง ก็ยังไม่เจอแต่เจอ lightfang แต่ไม่ทันแล้วล่ะ แต่ทีมนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า stat มันต่ำนะ เวลามันกินก็จะไม่นั่น จะไม่ค่อยรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ จริงๆอ่ะผมทิ้งเจ้านี่ได้นะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าไม่ไม่เกี่ยวข้องกับบอร์ดมากที่สุด มัน buff ให้น้อยอ่ะ เราขายแล้วเอาเป็น lightfang น่าจะดีกว่า แต่ stat มันอ่ะก็ยังพอมี value บ้างนิดนึง นิดนึง หรือเอา lightfang มาไว้บนมือดี เผื่อไป อืม เจ้านี่เล่นมังกรอยู่แล้ว stat ต้องบ้ามากแน่ๆ แต่มันอาจจะแพ้ดีไวชิลกับพิษ lightfang ไม่ช่วยเราหรอก หรือเปล่า หรือว่าเขาช่วย lightfang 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 ไม่เอานะ ไม่เอา ผมคงบอดอย่างนี้แหละ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะแต่ผมกลัวทีมเขาตรงที่ว่ามังกรอ่ะมันมีตัวยิงทำลายดีไวชิลไง
You're doing great out there.
lightfang ก็หายไปแล้ว โดนกินไปแล้ว มา ต่อให้แพ้ตานี้ผมก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราก็มาถึง top สามได้ ผมโอเค stat เขามันเวอร์มากเลยอ่ะ อืม stat เขามันเวอร์เกินไปจริงๆโหแล้วเราฆ่าเขาไม่ตายด้วยสิ แล้วถ้าเปิดโอกาสให้เขาตีก่อนอาจจะไม่ดี เพราะว่ามันจะใช้ความสามารถยิงปั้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 งอันนี้ใส่เราได้ไง ไม่ตายด้วย เราฆ่าเขาไปแล้ว ก็ก็ยังดีหน่อยนึงถ้าเราฆ่าเขาไปได้ อ่ะเราตัด stat สูง แต่ว่าเขายังมีสองตัว combo นี้มันคุ้นๆอ่ะ เหมือนที่เราใช้ในคราวก่อนนั่นแหละ แพ้เนาะ เราแพ้ตัวนี้ครับ เลสกอร์สีทอง ทีมเขาอ่ะเหมือนตาก่อนๆของผมเลย ที่ผมเล่นทีมมังกร เอฟ เค อ่ะ สบายอยู่ แล้วเวลามาได้ขนาดนี้ผมก็โอเคละ happy ได้ที่สามกับทีมแบบนี้ มันผมหาผมเสียเงินสิบ สิบ สิบตั้งหลายตา แล้วไม่ได้ตัวที่ผมต้องการ นั่นแหละ นั่นแหละประเด็นเดียวเลย แล้วต่อให้ผมเล่นแมค คาเรลลงไปอ่ะ
Nice work out there.
ผมก็แพ้ทีมที่แบบมันตัดดีไวชิลได้ง่ายๆ
Keep up the pressure.
อย่างมังกรอยู่แล้วด้วย ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ happy แล้วครับทุกคน อ่ะ เป็นยังไงมั่ง หยิบ Lightfang มาใช้ได้บ้าง เพราะว่า Lightfang เนี่ย buff แบบ buff แบบคุ้มค่าจริงๆ buff ตาละสิบสอง สิบสอง ให้กับทีมของผม ก็ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อาร์มาเกดอนมาถึงแม้ว่า คือมันจะดีมากเลยถ้าอาร์มาเกดอนของผมมันมีพิษ จะสังเกตเลยถ้ามีพิษนะมันตีแบบสบายมากกว่านี้เยอะ แต่เพราะว่ามันไม่ได้ก็เลยเศร้า แต่ก็พอเล่นได้อยู่เนาะ เอ้ยยืดตัวนิดนึง โอเคครับทุกคน การเล่นในครั้งนี้น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์นะ กด Subscribe ครับ แล้วก็กดกระดิ่ง หรือจะกดปุ่มจอยเป็นสมาชิกของช่อง PunzaHoney ด้วย ก็จะเป็นการขอบพระคุณอย่างมากเลยทีเดียวเชียว โอเค ก็ในการเล่นในครั้งนี้ผม PunzaHoney ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไปค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีครับผม